กราบสวัสดีทุกท่านทุกท่านกันครับเดี๋ยวผมธีรเดช พึ่งบุญภูมิแล้วก็สาระถ้าไม่มีท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมรู้จักสกอร์เปียนไหมครับมันก็คือแมงป่องนั่นแหละนั่นก็คือหุ่นยนต์ตัวนี้เลย แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าสกอร์เปียนตัวนี้เลยนะครับ เรามาคุยความสามารถของมันคร่าวๆกัน ความสามารถของมันก็คือ Back Step นะครับหุ่นยนต์ติดตั้งเครื่องย้ายมวลสารสามารถเคลื่อนที่แบบย้ายมวลสารไปอยู่ด้านหลังของศัตรูเปิดเพิ่มความเร่งเปิดใช้งานระบบป้องกันและอาวุธในตัว อ่า ซึ่งเป็นตัวโกงอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ นี่ความสามารถนั้น การลดความเสียหาย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบห้า แต้มป้องกันความเร่ง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ระยะการเคลื่อนที่แบบย้ายมวลสาร สามร้อยห้าสิบ เมตร ระยะของอาวุธในตัว หนึ่งร้อย เมตร ระยะเวลา แปด วินาที คูลดาวน์ สิบแปด วินาที ตัวนี้ผมก็อัพเป็นเลเวลเจ็ดนะครับ เลือด หนึ่งแสนสองหมื่น ความเร็ว ห้าสิบแปด ไมล์ ห้าสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ใส่ อาวุธตามนี้เลย อ่า โอเค เราจะดูความสามารถของมันกันนะครับ ป้าย โอเค หมด พระอารมณ์บอลเป็นหมดที่คนชอบที่สุดเลย โอเค โอ้โหไม่เจอไวมาก โอ้โหด่านนี้อีกแล้ว ทุย อืมพ่ออาริโอลงก่อนเลย อือฮึ ลาวาน่า ราวาน่าจะเจอกับพี่อ่าว ตกลงน้ำ อืมอืมอืม อุ้ยออจุนครับออจุนออจุน อู้โดนเผาครับโดนเผาครับโดนเผา โดนเผาโดนเผาครับ โอ้โหแตกนะครับ โอ้ออจุนกำลังฮิตนะครับช่วงนี้ โอเคเราเอาแพนตอมมา ตอนไหนดี ตอนนี้แล้วกันจุ๊บ เอาความสามารถนะครับ โอ้ยวาร์ปกันก่อน อุ๊ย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  อุ้ย พันเชอร์ พันเชอร์ โอเคเราจะออจุน ออจุนอยู่ไหนเนี่ย นายโยตายไปแล้ว โอ้น่าจะตายแล้วแล้วครับ อะไรกันเนี่ยวันนี้ อื โอ้ยังข้ามได้สักตัว นั่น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  เลือกออจุนหนึ่งตัวนะครับเลือกออจุนหนึ่งตัว ไปเปิดความสามารถ ออจุนหนึ่งสู้กับผี โอ้โห ปืนล็อกขาปืนล็อกขา อุ้ยวางข้องก่อนครับ รักษาหิวครับหิวครับ หิวครับหิวครับหิวครับอุ้ยโดนโดนโดนล็อกขาครับโดนล็อกขา โดนล็อกขาครับโดนล็อกขาครับโอ้โห โอเคสกอร์เปียนลง สกอร์เปียนย้ำนะครับห้ามลงเป็นตัวแรก เพราะถ้าใครที่มีสกอร์เปียนเลเวลต่ำห้ามลงเป็นตัวเลขนะครับ ควรจะลงเป็นตัวที่สองตัวที่สาม หรือค่าอ่าแต่ถ้า หุ่นยนต์ แล้วก็อาวุธเลเวลสูงเนี่ยก็สามารถลงเป็นตัวแรกได้เลย อะไรวะเนี่ยคุณผู้ชม เสร็จตาที่สอง มันอะไรกันนะวันนี้ คนเขาเล่นกันยังไงวะเนี่ยฮะ อืมได้ได้เหรียญ อะไรจุดหน้าอะไรอย่าง อืม อะไรอะออยท่าวอนพี่ก็เล่นแล้ว อืม อ่าโฮมสตรีมกับอ่า ชื่ออะไรจำไม่ได้ ลุงชลุงชังหรือเปล่าจำไม่ได้เนี่ย อืม ไปต่อ แก้มือครับแก้มือแก้มือ โอเคเราไม่รีวิวสกอร์เปียนแหละเราเล่นธรรมดาดีกว่า ขี้เกียจรีวิว <laughs> โอเค <coughs> ร้อนมากบ้านใครร้อนมั่งคอมเมนต์มาได้เลย ขอโทษครับเสียงผมอาจจะเบานิดนึง โอ้จิปปิ้นจิปปิ้นจิปปิ้น ปิ้นจิปปิ้นเออลุงครับลุงครับลุงครับ เสียงเกมเบาไปหรือดังไปก็ กราบประทานอภัยด้วยนะ โอ้โหแตกนะครับ อุ้ยโดนสองทางเลย ลิสครับโดนล็อกขาครับโอ้โหไม่ทันนะครับ ก็พันต้อมลง ตายที่ชีวิตเดิมๆมีหอกหอกหอก หอกครับหอกครับ หอกครับหอกครับ โอ้ย หอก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  อุ้ยว้ากลับก่อนครับ เขาใส่ปืนพลังงานความร้อนมาครับ โดนล็อกขาด้วย เปิดโมดูลล็อกขา โอเคไปแหละ เฮ้ยใครวะน่ะลิชนะครับ ลิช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  เราไม่สู้อะเรานี่ดีกว่า มันทำไมแซ่มันชอบกด เราต้องรักษาชีวิตมันยังเดี๋ยวไม่มีหุ่นเหลือเรือ โอ้โหเนี่ยตามรังควานแล้วให้ได้แล้วนี่ ง่ายกับชีวิต อืม โอ้ลิฟเดินเร็วซะด้วย ไม่โดน อ่ะ โดนล็อกขานะครับเป็นโอกาสอันดี เดี๋ยว skill มาเร็วๆครับมาเร็วๆครับมาเร็วๆครับตอนนี้ความสามารถที่มันยังยังกำลัง cooldown ตัวมันกำลังมาเลยครับเร็วๆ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  ไม่ทันหรือเปล่า โอ้ไม่ทัน โดนฮอกครับ โอ้โหวางกลับก่อนนะครับ เงี้ยว โอ้โหตายแน่นอนครับแต่ สกอร์เปียนลง จะสู้ได้หรือไม่ มาดูกัน อืม โอเค โอเคเข้านะได้แล้วสามร้อยห้าสิบเมตร ไปเลยครับ โอ้ยวางกันก่อนครับ วางกลับก่อน โอเค skill มา เออเออเออ โอ้โหเยี่ยม อือหือ ไททันยังไม่เต็ม อ๋ออะไรวะเนี่ย โอ้แพ้นะครับ ไม่ซีเรียสนะไม่ซีเรียสแพ้เป็นเรื่องธรรมดา โอ้ อืม รักของ เขาบอกว่าไม่น้อยเปิดให้ค่ายเลย จริงปะวะ ฮ่า โอ้หนึ่งพันเรามีแค่ยี่สิบหกโอ้ เสียดาย เดี๋ยวค่อยเก็บค่อยเก็บ อืม ก็กราบปิดคลิปไว้ที่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ เย้